นี่อันนี้ก็มาบ้านเพื่อนนะครับ ก็เจอห่านนะครับสายพันธุ์เยอรมันนะครับ ก็ทรงแปลกๆนะครับ ก็เลยถ่ายให้ดูนะครับ ว่าห่านเยอรมันเป็นอย่างนี้นะครับ ลุงอิง จะไม่มีหงอนนะครับ เหมือนไก่ไทยครับ จะไม่มีหงอน ถ้าไก่ไทยก็จะมีหงอนนะครับ โอ้ยแต่ก็ดุเหมือนกันนะครับเนี่ย ทรงจะป้อมๆนะครับ ทรงป้อมๆนะครับ ลุงอิง ลุงอิง เดินหน่อยดิ ทรงจะป้อมๆนะครับ แต่ก็จิกนะครับ จิกมันไก่เหมือนห่านไทยนะครับ อุ้งอิง